สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pai Ka PuPP นะครับ วันนี้ก็จะพามาทานข้าวที่ร้าน มิชลิน 4 ปีซ้อนนะครับ ชื่อว่าร้านปอโภชยาโภชยานะครับ ไม่ใช่โภชนา อยู่แถวแถวตีนสะพานพระราม 8 นี่เองครับ ก็ขับรถมาจอดกันที่วัดตรีทศเทพเนาะแล้วก็ มีค่าบริการจอดรถนะครับแล้วก็เดินไปที่ร้านประมาณสัก 200-300 เมตร โดยประมาณ 5 นาทีประมาณนั้นไปครับ
Okay.
ก็ตอนนี้เราจอดรถเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ข้ามฝั่งมาแล้ว เดี๋ยวกำลังจะเดินไปที่ร้านกันนะครับ เท่าที่หาข้อมูลมา ร้านเปิดประมาณ 9 โมง เดี๋ยวลองไปดูกันว่า คนจะเยอะหรือว่าต้องจองยังไงหรือเปล่า หรือว่าจะได้ทานเลยไหมนะครับเท่าที่ดูเมนูมาหลายเมนูน่าทานมาก นะครับไปเดี๋ยวลองไปดูที่หน้าร้านกัน
ตอนนี้พวกเราก็มาถึงที่ร้านกันแล้วนะครับ เรามาถึงกันเนี่ยค่อนข้างเช้าเลยทีเดียว ก็เลยยังเห็นว่าร้านว่างๆไม่ค่อยมีลูกค้าอยู่นะครับ แต่ว่าคุณลุงเขาก็ด้วยความน่ารักเนาะคุณลุงก็อ่ะเข้ามานั่งรอทานก่อนได้เลย ระหว่างที่นั่งไปก็มองไปรอบๆร้าน แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเมนูครับ เพราะว่ามันน่าทานหลายเมนูมาก ตัดสินใจกันอยู่สักพักหนึ่งว่าจะทานอะไรกันดีนะครับ แล้วในที่สุดนะครับก็เลือกมาเป็นซี่โครงไม่มีกระดูกทอดกระเทียม ต้มยำขาหมู ผัดหอยลาย แล้วก็พระเอกคือเนื้อผัดใบยี่หร่านะครับ เท่าที่หาข้อมูลมาเหมือนเมนูเนี้ยคือเมนูที่ทำให้ได้มิชลินนะครับ ก็นี่เลยครับหน้าตาอาหารทั้ง 4 เมนูที่เราสั่งมา จริงๆ อยากทานมากกว่านี้นะครับ แต่คุณลุงแกบอกว่าพอก่อนไหมเดี๋ยวจะทานกันไม่หมดนะครับก็เลยอ่ะงั้น 4 เมนูมาก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวรอบหน้าเราค่อยมาซ้ำกันอีกทีนึงกับเมนูอื่นๆ หรือถ้าเพื่อนๆมีเมนูแนะนำนะครับว่าเมนูไหนเด็ดเมนูไหนอร่อยก็ลองคอมเมนต์บอกกันมานิดนึงเนาะรอบหน้าผมจะมาลองดู แล้วก็เมนูแรกที่ชิมครับ ต้มยำขาหมู น้ำใสๆแต่ว่าทั้งกลิ่นแล้วก็รสชาติเนี่ยถึงเครื่องเลยนะครับ ส่วนตัวขาหมูเองเนี่ยต้องบอกเลยว่าปกติบางร้านมันเนี่ยมันจะเหนียวค่อนข้างแข็งนิดนึงเนาะแต่ที่ร้านคุณลุงหรือว่าร้านปอโภชยาร้านนี้คือนุ่มหมดทั้งชิ้นครับ ทานได้เลยอันนี้ ต่อมาเป็นเมนูหอยลายนะครับ ซึ่งหอยลายเนี่ยตัวใหญ่มากแล้วก็ดูสะอาดเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เปิดมาทุกฝามีหอยหมดอันนี้ชอบมากนะครับ ก็ลองรสชาติกันดูก็ติดหวานนิดๆนะครับ เหมือนผัดน้ำพริกเผานะครับ แล้วก็เมนูต่อมาครับซี่โครงหมูไม่มีกระดูกทอดกระเทียม อันนี้คือบอกเลยว่าถึงฟันไม่ดีก็อร่อยได้ครับเพราะว่าไม่รู้คุณลุงแกทำยังไงแต่ว่านุ่มมากจริงๆครับทั้งตัวหมูทั้งแป้งที่เคลือบ คือมันแบบใช้เหงือกบดได้เลยฮะแล้วก็รสชาติดีจริงๆอยากให้ลองเมนูนี้เลยห้ามพลาด สังเกตหน้าผมด้วยครับนุ่มแล้วก็ฟินมากจริงๆ คลิปที่ไปถ่ายมาจากหน้างานครับไม่รู้เกิดอะไรขึ้นอันนี้เสียงหายหมดเลยเดี๋ยวต้องไป หาว่าเป็นเพราะอะไรกันแน่นะครับ ต่อมาครับเมนูเนื้อผัดใบยี่หร่านะครับเท่าที่หาข้อมูลเมนูนี้คือหนึ่งในเมนูที่ทำให้คุณลุงหรือว่าร้านปอโภชยาเนี่ยได้รับมิชลินเลยนะครับ รสชาติดี เนื้อเด้งแล้วก็หอมมากๆครับทานกับข้าวสวยอุ่นๆร้อนๆเด็ด ตอนนี้พวกเราก็ทานอิ่มกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่อยากเอามาแนะนำเพื่อนๆนะครับที่อยู่แถวสะพานพระราม 8 ก็ใครผ่านไปผ่านมานะครับถ้ามีโอกาสก็ลองแวะมาทานดูครับอาจจะจอดรถไกลนิดนึงเดินไกลหน่อยแต่ว่าผมว่าคุ้มค่านะครับกับการมาลองชิมร้านนี้ปอโภชยามิชลินสตาร์5ปีซ้อนหลังจากอิ่มแล้วนะครับบริเวณด้านหน้าร้านเนี่ยก็มีร้านกาแฟสดด้วยนะครับก็สั่งมาลองกันได้นะผมลองอเมริกาโน่เย็นก็ดีครับไม่เปรี้ยวแล้วก็รสชาติแบบหอมดีอันนี้ก็เลยอยากแนะนำอีกหนึ่งเมนูเหมือนกัน ค่าเสียหายทั้งหมดวันนี้อยู่ที่505 บาทนะครับกาแฟ1แก้วอาหาร4เมนู มีน้ำแล้วก็มีข้าวเปล่านะครับผมว่าราคาดีเลยทีเดียวโดยเฉพาะถ้าเทียบกับรสชาตินี่คุ้มมากนะครับ ก็พออิ่มแล้วก็เดี๋ยวเดินกลับไปเอารถกันครับประมาณ5นาทีผมว่าก็มีข้อดีนะเหมือนได้เดินย่อยออกกำลังไปด้วยแล้วก็เดินเล่นริมถนนเปลี่ยนบรรยากาศนะครับก็เดินกลับไปแป๊บหนึ่งลืมบอกไปค่าที่จอดรถนะครับชั่วโมงละ30 บาท วันนี้พวกเราไปกับปั๊บก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย